สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรกร ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะ ทักทายวันจันทร์นะคะที่ สิบห้า กุมภานะคะ เลยวาเลนไทน์มาแล้ววันนี้เราจะพามาชมสวนค่ะ แล้วก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะทำอยู่ในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วนะคะ บางท่านก็ เข้ามาวงการเกษตรใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าเกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเดินไปคุยไปนะคะ พาไปเที่ยวชมสวนด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องดีกว่านะคะ จะได้ดู สวนนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็คือพื้นที่เล็กๆค่ะ แค่นี้นะคะ ก็สามารถปลูกผักสวนครัวนะคะ ไว้ทานได้นะคะ เพื่อลดรายจ่ายนะคะ ในครอบครัวนะคะนะคะ ก็มีพวกถั่วมะเขือ ตะไคร้อะไรนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ที่บอกว่าจะมาคุยในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไร เป็นการ ทำการเกษตรที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านให้แนวพระราชดำริไว้นะคะว่าเป็นการทำเกษตรที่ทั่วๆไปจะทราบกันว่าถ้าทฤษฎีใหม่คือต้องแบ่งพื้นที่เป็น สามสิบ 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 แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นหมายความว่าอะไร สามสิบ แรกในส่วนของ สระน้ำนะคะ ขุดไว้เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไว้เลี้ยงปลาทำประมงได้นะคะ สามสิบที่สองค่ะ ก็คือทำไว้เป็นนาข้าวนะคะ ไว้สำหรับกินสำหรับขายก็แล้วแต่นะคะ สามสิบที่สามค่ะ ไว้สำหรับปลูกพืชปลูกผักนะคะ ไม้ผลต่างๆนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ สิบสุดท้ายค่ะ ก็คือเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของโรงเรือนนะคะ ที่ใช้ในทางการเกษตรนะคะ ทีนี้ความสำคัญของเกษตรทฤษฎีใหม่ คือยังไง ก็คือเป็นการบริหารจัดการแบบครบวงจรนะคะ บริหารจัดการอะไรก็คือดินน้ำพืชที่อยู่อาศัย แล้วก็เนี่ยค่ะ สี่อย่างนี้นะคะ ให้มันสอดคล้อง สัมพันธ์กันนะคะ ถามว่าแล้วจะได้อะไรถ้าทำแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราตัวเราเองนะคะ ครอบครัวนะคะ ก็จะได้ในเรื่องของการอพออยู่พอกินนะคะ มีอาหารนะคะ ครบทั้งเป็นพืชผักทั้งโปรตีนนะคะ สามารถอยู่ได้แบบมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนโดยที่ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะคะ เพราะเรามีกินเพียบพร้อมบริบูรณ์นะคะ แล้วยังไงต่อ เมื่อเราเพียบพร้อมแล้วเราก็ไปแจกจ่ายไปแบ่งปันนะคะ ไปขายนะคะเท่านี้ไม่พอ เมื่อเข้มแข็งแข็งแรงแล้วเราแข็งแรงคนเดียวไม่พอค่ะ มีการรวมกลุ่มกันนะคะ สร้างกลุ่มขึ้นมานะคะ เราก็เกิดความเข้มแข็งนะคะ สามารถที่จะไปต่อรองราคาได้นะคะ ในท้องตลาดนะคะ มีการรวมกลุ่มนะคะ สรุปทฤษฎีใหม่ก็คือนะคะ บริหารจัดการสี่อย่างนะคะ ดินน้ำพืชที่อยู่อาศัยนะคะ ดินน้ำพืชนะคะ ที่อยู่อาศัยให้มันประสานสอดคล้องกันนะคะ เพื่อที่จะให้เราเป็นอันดับแรกนะคะ มีอยู่มีกินนะคะ อยู่ได้สบายในยุคโควิดนี้นะคะ แล้วก็กระจายไปสู่ชุมชนสังคมในที่สุดนะคะ ก็จะทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เกิด ความสำเร็จที่พระเจ้าอยู่หัวท่านบอกนะคะ เกิดกระบวนการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนทางด้านอาหาร แล้วก็รายได้นะคะ ทำให้เกิดการแน่นอนค่ะ ถ้าเราทำสูตรนี้นะคะ อันดับแรกคือเราจะลดรายจ่ายนะคะ เพิ่มรายได้ในครัวเรือนเรานะคะ เพราะเราไม่ต้องไปซื้อที่อื่นค่ะ เนี่ยนะคะ ให้ดูพื้นที่เล็กๆนะคะ แค่ หนึ่งงานถึงสองงานเนี่ยนะคะ ใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ มีผักนะคะ มีผัก มีผลไม้ มีต้นไม้นะคะ มีหลากหลายนะคะ อ่า แต่ในโซนนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ มีแต่โซนเป็นโซนของผักนะคะ นะคะ ทำแบบนี้ก็คือพวกผักสวนครัวอะไรพวกเนี้ย เราก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะ เราก็ลดรายจ่าย พอเราเราลดลดรายจ่ายแล้วนะคะ ก็เป็นการเพิ่มรายได้ไปในตัวนะคะ นี่นะคะ ให้ดูพื้นที่เล็กๆ แค่นี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำให้เราลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครอบครัวแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ นำเสนอในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เป็นทฤษฎีดีๆนะคะ เป็นสิ่งดีๆ ที่แนะนำให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้ในยุคโควิดนี้ New Normal นี้นะคะ ทำให้อยู่ได้อย่างมีความสุขตามอัตภาพนะคะ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในครอบครัวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ติดต่อเราได้ค่ะที่เพจธงชัยสวนสมรมนะคะ ถ้าชอบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ